นี่ครับวันนี้วันที่6
กินเกาเหลาไม่ใส่เส้น
6 6 6 6ยังเกาะ
6 มีนา
บ่นึกว่ากลมว่า
กินเกาเหลาไม่ใส่เส้นวันนี้จะอร่อยไหม
<laughs> นี่มันนี้ลองทานอีกมือนึง
ลองทานอีกมือนึงเด้อพี่น้องเด้อ
อย่างคือเดียวเหรอ
อย่างบ่ เอาใส่ผักเอาใส่ผัก
<laughs> โอ้ขาดพักก็ได้
ขาดผักบ่ได้ น้ำจิ้มที่เด็ด
<laughs> เจ้าคือกองแท้แท้หมดเลย
ก๋วยเตี๋ยวเด้อจ้า
เกาเหลาไม่ใส่เส้นเอาไหม
เนี่ย เจ้าคือว่าเกาเหลาบ่เราคือว่าก๋วยเตี๋ยว
เกาเหลาเด้เกาเหลาเด้
บรรยากาศครับผม
หาถุง มันสิเบิดแล้วเด้
มีการห่อพร้อม <laughs> บ่ค่อยบ่ห่อดอก
การห่อพร้อมห่อพร้อม
<laughs> มื้อนี้ฟรีมื้ออื่น40แล้ววะ
หลวงพี่มันยอมเลยวันนี้อาหาร
โอ้
หลวงพี่มันยอมอาหารเลยวันนี้ครับหลวงพี่ยอมอาหารแล้วหาเก็บแต่เครื่องหาคนมาเก็บซอยอยู่มานี่
บ่มีละ <laughs> ยังบ่เอาบ่ ก๋วยเตี๋ยว <coughs> ชมบรรยากาศ ไปกวนโรงทานน้ำดีกว่า มากวนผู้บ่าว
โอนตีนปะครับ
เอาแล้ว <laughs> บรรยากาศ
มาก่อน เบิดหลังผมละ แล้วครับ มาแต่เช้า
มึง
มาแต่เช้าหมดแล้วเหลือเท่านี้ 300 ขวด
ไก่จะเบิดละ
ครับ
ไม่อีกละกล่อง
เอาข่อยบ่ได้มาไทยเจ้าข่อยไทยเขาเจ้าหุ่น
บ่ข่อยยานข่อยโล่นกล้องเจ้า
เอ้ย
GoPro ใช้กล้อง GoPro ด้วย GoPro ตัวไหน
ก็โป
GoPro 7นะหรือว่า8แล้วเหรอ
แปด แปดแล้ว นี่ยังล่ะ
ชาเขียว
ซ่าเขียวนี่ยังอ่ะโคเล่โคเล่คือหยัง
คนเล็กก็ไข่มุกเอาไหมเอาไหมคะ
โอ้ บ่ทันเอาดอก
กาแฟก็มีนะกาแฟ
มีแต่ซ่าเขียวบ่
นี่ไงกาแฟก็มี
เอาหยังสั่น
อันนั้นชานมอัญชัน
โอ้ยหลายอย่างแท้ โรงทานกำลังคึกคืนนะครับผม
เอาอะไรคะ อันนี้ชานมอัญชันค่ะ
เป็นจังไง
แซ่บค่ะ
แซ่บอีกแล้ว
อันนี้อัญชันของใคร
อันนี้อันสั้นมันอีหยังสั่นนี่
อันนี้ชานมไต้หวันค่ะ
โอ้เห็ดไต้หวัน โอ้อันสีฟ้ามาซีเหมือนกันหน้าเนี่ย
เอาสีฟ้าเหรอคะ
แมน
ไม่ก็ได้อยู่
มันแสบอีหลีบ่ล่ะ
โอ้ยอาจารย์บ่ท่านว่าสิเอาไปให้อยู่กาแฟเอากาแฟหรือเอาอะไรกันหน่อย
บ่เอากาแฟดอกอันนี้อันสีฟ้านี่คือหยัง
จ้า อัญชันชานมอัญชันค่ะ
โอ้
ทำไมไม่เอาไอ้
ลองชิม
เกาหลีเกาหลีนั่น
เกาหลีสิอีก
มีอยู่ในไหนนี่อยู่นี่น่ะ
พอแล้วพอแล้ว ให้เพื่อนเพื่อนซะ เลาะลงทานครับวันนี้ วันที่6 มีนานะครับ
ตรงไหนล่ะ
ไม่ใช่เอ้ย6กันละวันที่5 เอา มารอลงท่านบ่
ครับผม
ไปกับมารอคือกันเด้กับเจ้า
ขอประชาสัมพันธ์ ให้แขกที่มาร่วมงาน ยกช่อฟ้านะครับร่วมเพื่อนพี่น้อง ช่วงนี้ก็ ขอเชิญรับประทานอาหารนะครับเพิ่งศาลาเด้อ
บรรยากาศ ไอติมครับโมเนี่ย
เพิ่งศาลาครับ หรือว่าไปโรงครัวก็ได้นะครับ
โอ้ย หลายถังแท้
มีโรงครัวโรงทานนะครับ
หลายถังพะโล้พะง่ายโอ้ยเอาอย่างเสียแท้
ให้กินข้าวกินน้ำให้มันอิ่มสักก่อนครับ
เอ๊ะ ข่อยนึกว่าเสียเอาไอติมโมแมนว่ะ
ยังมีเวลาอยู่ พี่น้องที่มาแล้วนะครับ
ขนมปังขนมปัง
สำหรับ
นี่ยังล่ะ
ฝ่ายเจ็ดสีนะครับเฮากับที่อยู่ในสามพันอย่าให้เด้อ
นี่ สองกันพร้อม
สามพันที่เขาเตรียมไว้
ไปแทนเขา
เอาเฉพาะที่อยู่หันก็ให้เพิ่นบูชาเอาตามกำลังศรัทธา
แล้ว เอายังพอท่วง
หลังจากที่
เอาขนมครับเอาขนมน้ำ
เอาขนม
เขาเริ่มพิธีแล้วก็บ่ให้ผูกครับ
ไอติมเอาขนม
เอานะครับคุณหมอสวยๆนี่ครับ
พี่น้องกับผูกได้อยู่
คุณหมอใจเย็นนี่
นี่แล้วครับ
ยังว่าในผูกครับ
ผมจื้อเพิ่นได้อยู่
อันแน่
บูชาเอาครับ เอาต้องใส่บาตรนั่นล่ะ กลับไปผูก ครับถามมันเพิ่นลงมาครับท่านประธานมานะครับ
ลองทานไอติม สองฟังเลย
ท่านพระครูศิริมานี่ก็สิ ทำพิธีเลยนะครับ
ว่ามีนะ หานาทีกัน
สร้างมาแล้วครับหรือกินเขาอยู่อาจจะกินเขาอยู่อาจารย์
เอ้ยลืม
สร้างก็กินเขาอิ่มหรอมา ท่อฟ้าเลยนะครับมาที่ท่อฟ้าแน่เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่น มีเรื่องสิปรึกษา
ขนม
นมยังล่ะ
นะครับ
นงรักได้เนี่ยนมอุบล
แม่นบ่
ท่านอาจารย์ศิลป์เพิ่นมีเรื่องสิปรึกษาเพราะนั้นก็สร้าง
จ้าเนี่ยนมนงรักขนมมวนจากอุบล
โอ้
ที่มาแล้วก็ให้นี่นะครับเด้อกินเขาแล้วมานะมากองด้วยการเลยครับ
อร่อย ขนมนงรักด้วย สั่งตรงมาจากอุบล
สร้างที่มายกนี่
ซิมสัน
เอาเลยค่ะชิมให้หน่อย
บรรยากาศโรงทาน
ค่ะ
อีกวันหนึ่งวันสุดท้าย
สร้างอันท่านอาจารย์สุรศิลป์นะครับ
ฮัลโหลมากินขนมให้แน่
เพิ่นสิ มีเรื่องคุยนำ
ขนมนงรักตั้งแต่อุบลหุ่น ขนมนงรักน้ำก็มีน้ำเย็นก็มีค่ะเอาเลย ขนมนงรักแซ่บด้วยค่ะ
ลูกหลานไปหาผ้าหน่อยมาอีกแน่สำหรับใส่แผ่นทอง
พอแล้วตีเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศเศร้าๆ ประมาณ 7-8 โมงครับ
อยู่เทิงศาลาคนละ อยู่เทิงศาลาเอาลงมาไว้
ยังล่ะ
ใส่แผ่นทอง